คลิปตอนนี้เหรอ
ครับวันนี้นี่กุ๊กผมครับ ทำเมนูวันนี้ ทำอะไรกินกุ๊ก ทำอะไร
ต้มต้มต้มปลา ต้มปลาต้มปลา
ต้มยำปลานะครับเนี่ย
ต้มปลา
เดี๋ยว นี่คือวัสดุครับได้มาแล้วเนี่ย ปลา นะครับ เอาเก็บลูกออกหน่อย ข่าตะไคร้ครบแล้วนะครับ ตั้งน้ำละ
ใส่เห็ดอันนี้ลงไปด้วยนะ
ไม่ต้องใส่
ฮะ
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่เหรอ
อืม นี่ครับ เอา เกลือเกลือนะครับ ต้องใส่นะครับเกลือ ไม่ใส่ไม่มันไม่อร่อยอร่อยนะครับ
มะขาม
เปียกนะครับ นี่วัสดุ ได้มาแล้ว ขาใส่ยัง พริกนะครับโขลกพริกใส่ ใส่นะครับพริก พริกลงไปนะครับ พริกลงไป แล้วก็ ใส่มะขามเปียกนะครับ
ไม่ต้องใส่
พอแล้วใส่ก็ใส่แล้วใส่มะนาว
ผสมกันไม่แซ่บ
นี่ครับ เอาหั่นคา
มะกรูดต้องมี
ขาให้เอาผิวมะกรูดใส่วะใบมันก็มี
โอ้ลืมไป
นี่ครับ การ หั่นตะไคร้เป็นแว่นเป็นแว่นนะครับโอ้ ยังไงครับกุ๊กผม
มีแรง
อ่าฝีมือครับ อืม แล้วก็เอาตะไคร้ นะครับ ตะไคร้นะครับ ดู ละเอียดละออนะครับ ลองห่วงครับ อร่อยแน่ครับวันนี้ ครับต้องหั่นอย่างชิ้นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องให้ให้ละเอียดมากเอา ให้ ให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตะไคร้
ใส่เยอะๆหน่อยตะไคร้
พอแล้วมั้ง
ใส่เยอะ
นะ
ใส่เยอะเยอะ
คาละ เครื่อง
ตะไคร้
ตะไคร้พอแล้ว อืม อ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ
ใส่อีก
พอแล้วครับ
พอแล้ว
นี่เราจะเทใส่นะครับ ใส่ลงไป นะครับ ปลา นี่ปลานะครับน้ำเดือดเราก็จะใส่ปลาลงไปนะครับ
รอให้มัน
มือกุ๊ก ฝาหม้อปิดนะ พอละ
พอแล้ว
ข่าตะไคร้ก็ใส่แล้วพอละเอาฝาหม้อปิด ครับ ปิดฝาหม้อครับ ใบกีบลงไป นะ ก็รอให้น้ำเดือดนะครับ รอเป็นน้ำเดือดแล้วก็ รอแค่น้ำเดือดก็จะปลาลงใส่นะครับ รอให้น้ำเดือดก่อน กุกเราก็ หอมเหิมก็จะ ล้างความสะอาดก่อนนะครับ ใส่สุดท้ายนะครับ ก็จะยกหม้อลงแล้วค่อยใส่นี่นะครับ ต้นหอม ครับ รอดูกันครับว่าสีสันมันจะเป็นยังไงตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับใกล้แล้ว
อ๋อก็จะเดือดไว้แค่ให้มันเดือด
น้ำก็กำลังเดือดนะครับ
ให้เดือดแบบ นั่นเลย
ฮะเดือดแบบไหน
เดือดแบบ ปุดๆเลยเดี๋ยวล้างผักก่อน
โอ้โหอ่ะโอเคครับ นี่ปลานะครับปลา ปลานี่สดๆนะครับ ซื้อมาจาก กิโลเท่าไหร่วะนะ ปลานี่กิโลเท่าไหร่วะ
หกสิบเนี่ย
อ๋อกิโลหกสิบบาทนะครับ
อืม
ซื้อมาหนึ่งตัวตัวหนึ่งประมาณโลใช่ไหม
อืม
นะครับ
ประมาณหกสิบบาท
อ่านี่นี่กุกผม นี่ก็จะหั่นประมาณนี้นะครับ เนี่ยไม่ต้องหั่น ละเอียดนะครับ หั่นใส่ต้มยำหั่นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอให้มัน ให้มันเดือดแล้วครับให้มันปลาสุกแล้วก็ ยกขึ้นมาวางไว้นะครับ นี่ครับ เขาจัดไว้นะครับ ไปทำ รอให้น้ำเดือดนะครับ ใส่รสดีไปก่อน ใส่ดิ
เดี๋ยวให้มันนั่น
อ่ะ ให้เดือดก่อนเลย
อืมใส่ทีเดียว
เหรอ
ใส่ปลาก่อนแล้วค่อยปรุง
อ๋อครับครับ ครับ นี่ผมว่าใส่ลงไปเลยดีกว่ามั้ง เนี่ย รสดีนะเอาใส่ไปก่อนก็ได้ ไก่ นี่นะครับ ก็ใส่ ให้
อืม
แล้วก็
ขายขนมด้วยโอ้โห
แล้วก็ใส่
ใส่เลย
ชูรสอ่าแล้วก็ใส่ชูรสนะครับ ใส่รสดีไปก่อน นี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเราไม่ต้องใส่เยอะครับ
อืม
แล้วก็เราจะมามาใส่ชูรสอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ใส่ชูรสอ่ะ
อ่านี่ครับ
ใส่เลยเหรอ
ย่างย่าง
เออ
เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวนี่นะครับ ก็เดือดแล้วครับ เดือดแล้วนะครับเดือดแล้วปลางเลย ครับ
เฮ้ย ให้มันปุดๆเลย
เดือดแล้วไง เดือดแล้วนะ
ยังยังยังให้มันเดือดสุดๆให้มันแบบ
กำลังจะเดือดนะครับ
อืมให้มันมันให้มันเดือดก่อน
อ่าโอเคครับ รอน้ำเดือดนะครับ